โครงการชุมชนสดใสจิตใจงดงามค่ะ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
100%ค่ะ
เย้ หลังจากที่ลองเดินตรวจดูชุมชนแห่งนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้โฮ Wonderful Land เลยครับ
สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะพี่พิมพาทุกคนมาลงพื้นที่กันค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการเคหะชุมชนนวมินทร์นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการเคหะแห่งชาติเขามีการจัดประกวดชุมชนทั่วประเทศเลยแล้วโครงการนี้นะคะก็ได้เข้าร่วมประกวดด้วยนะคะในโครงการที่มีชื่อว่าโครงการชุมชนสดใสจิตใจงดงามค่ะแล้ววันนี้เนี่ยนะคะท่านคณะกรรมการเองนะคะก็จะลงพื้นที่เพื่อมาตรวจพื้นที่มาให้คะแนนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะชวนทุกคนนะคะมาให้กำลังใจกับโครงการนี้กันนะคะกับโครงการชุมชนสดใสจิตใจงดงามกับรายการ Live a Life ใช้ชีวิตที่เป็นสุขกับการเคหะแห่งชาติค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติท่านวราพรจันทร์อำรุงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านค่ะพี่พิมพ์อยากจะทราบถึงที่มาของโครงการนี้สักนิดนึงค่ะว่าเริ่มต้นมายังไงบ้างคะ
ค่ะ เรื่องของโครงการ ประกวดชุมชนสดใสจิตใจงดงามเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือการแห่งชาติเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจหลักด้านการพัฒนาที่อยู่อาศัย
ค่ะ
ซึ่งก็จะต้องมีการพัฒนาคุณภาพของผู้อยู่อาศัยในชุมชนควบคู่ไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งโครงการนี้มานะคะ
อืม
เพื่อที่จะส่งเสริมให้ผู้อยู่อาศัยในชุมชนนะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาตินะคะ ในเรื่องของการพัฒนาที่อยู่อาศัยแล้วก็สิ่งแวดล้อมของชุมชนค่ะ
วัตถุประสงค์หลักของโครงการ
วัตถุประสงค์หลักของโครงการนะคะก็เพื่อที่จะส่งเสริมแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้กับผู้อยู่อาศัยในชุมชนค่ะ
ค่ะ
ร่วมมือกันนะคะ
ค่ะ
ในการที่จะสร้างชุมชนของเขาเองเนี่ยให้เป็นชุมชนที่น่าอยู่น่าอาศัยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของการแห่งชาติในเรื่องของการพัฒนาที่อยู่อาศัยควบคู่กับการพัฒนาชุมชนให้เป็นชุมชนน่าอยู่
ซึ่งโครงการนี้เองก็จัดทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณผู้ชมค่ะทีนี้เนี่ยพอเราฟังแล้วปุ๊บเนี่ยอยากจะทราบถึงเกณฑ์การให้คะแนนแล้วค่ะว่าหลักเกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยมุ่งเน้นไปในเรื่องไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็จะมีการให้ในเรื่องของทางกายภาพนะคะ เรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เรื่องของเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็เรื่องของการอยู่อาศัยร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการประเมินใน
อืม
เบื้องต้นที่เรานำมาให้คะแนนค่ะ
ได้เลยค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้นะคะและคนดูที่ชมอยู่ตอนนี้ต้องขออนุญาตตาม
ค่ะ
ไปดูหน่อยนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยเขาจะสามารถเอาชนะใจคณะกรรมการทุกๆท่านได้หรือเปล่าถ้าหากว่าพร้อมแล้วเราตามท่านไปกันเลยค่ะเชิญค่ะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
บ้านหนังสือถึงเป็นศูนย์รวมของที่นี่ได้ สวัสดีค่ะ ชื่อวิภาทองอยู่ค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่อาสาบ้านหนังสือเคหะนวมินทร์และเป็นผู้ที่อยู่อาศัยประจำเคหะนวมินทร์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เห็นคุยกับคณะกรรมการคล่องเลย เตรียมตัวมาดียังไงบ้างคะวันนี้
ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่หน้าที่มันเป็นหน้าที่ประจำของเราอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ คือในทุกๆวันก็จะมีการอธิบายอยู่แล้ว ถ้ามีน้องๆใหม่ๆเข้ามา เราก็จะอธิบายน้องๆแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะอย่างเด็กหาหนังสือไม่เจออะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำว่าอยู่ตรงมุมไหนอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืมค่ะ ทีนี้อยากขอถามในเรื่องของการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนสำหรับการส่งโครงการนี้เข้าประกวดหน่อยค่ะว่าทุกคนในชุมชนมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
ก็จะมีการตัดหญ้าแล้วก็ตัดแต่งต้นไม้ค่ะ แล้วก็จะเก็บขยะบริเวณรอบๆบ้านหนังสือแล้วก็บริเวณในเคหะของเราค่ะ ทุกคนจะเล็งเห็นความสะอาดแล้วก็ความเป็นระเบียบของการอยู่อาศัยที่นี่ค่ะ
แล้วสำหรับบ้านหนังสือเคหะนวมินทร์นี้คนในชุมชนให้การร่วมมือกันยังไงบ้างคะ
ก็ทุกครั้งที่เรามีกิจกรรมนะคะ คนในชุมชนของเราก็จะร่วมบริจาคสิ่งของ และบางครั้งก็ทำอาหารมาร่วมสนับสนุนกิจกรรมให้เด็กๆค่ะ
ทุกคนก็คือให้การสนใจในทุกๆจุดของในเคหะเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะบ้านหนังสือคนในชุมชนเขาจะฝากลูกฝากหลานมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ เขาก็จะให้ความสำคัญกับห้องสมุดมากเลยค่ะ
วันนี้คณะกรรมการมาให้คะแนนมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะ
มั่นใจเต็มร้อยค่ะ เพราะว่าเคหะของเราเป็นชุมชนที่น่าอยู่ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ความร่วมมือร่วมใจของคนที่อยู่ในอาศัยในชุมชนนะคะให้ความร่วมมือกันดีมากเลยค่ะ
ค่ะงั้นขออีกทีมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
100%ค่ะ
เย้ คุณดูคะตอนนี้พี่พิมมาอยู่กับอีกหนึ่งคณะกรรมการสุดหล่อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านหมอค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
ครับ ครับผมนายวิวัฒน์ชวเลศนะครับผู้อำนวยการฝ่ายปรับปรุงและบำรุงรักษาชุมชนการเคหะแห่งชาติครับ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองเดินตรวจดูชุมชนแห่งนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้โห Wonderful Land เลยครับ
Wonderful Land เลยเหรอคะยังไงคะอธิบายหน่อย
นึกไม่ถึง ก็เท่าที่ฟังนะครับ
ค่ะ
ทั้งชาวชุมชนเองแล้วก็ทั้งผู้ดูแลหรือว่าท้องถิ่นโดยเฉพาะเขต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความร่วมมือร่วมใจกันในการพัฒนา
อืม
จับมือกันเหมือนกับเป็นเครือข่าย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะก็มีโครงการดีๆหลายอย่างเมื่อเช้าหนูเห็นที่เป็นโครงการของห้องสมุดเห็นบอกว่ามีคุณครูมาสอนภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็น้องๆก็จะสนใจมากๆชอบจะมากันแบบหลังเลิกเรียนเนี่ยก็จะมากันทุกวันเลย
ใช่ใช่ฮะ
นะคะแล้วก็เห็นว่ามีเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคะหลังจากที่ประชุมเมื่อช่วงเช้า
อ๋อ อันนี้เป็นเกี่ยวกับ ญาติผู้ใหญ่ของเราผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
น่าสนใจฮะ
แอบบอกสักนิดหนึ่งได้ไหมคะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
10 เหรอ นิดนึงเนาะโอเคฮะ14
ค่ะ
ปี
ค่ะ
น่าสนใจเนาะเขาอยู่มาอย่างยาวนาน ใช่ไหมฮะคือเขาบอกว่าเขามีบ้าน
อ๋อ ค่ะ
เขาก็มีนะเขาซื้อไว้เหมือนกันเอื้ออาทรที่อื่นแต่เขารักที่นี่เขาอยากอยู่ที่นี่ที่นี่สะดวกสบายสำหรับเขาอยู่ชั้นหนึ่ง
ค่ะ อืม อืม
แต่สิ่งที่มีเพิ่มเติมนิดนึง
ค่ะ
เขาอาจจะอยากได้เป็นลานออกกำลังกาย
อ๋อคืออยากจะได้เป็นลานที่เป็นลานกิจกรรมว่าอย่างงั้นเถอะได้ออกกำลังกายร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันกับคนในชุมชน
ใช่ ใช่ครับดีครับเพื่อสุขภาพของคนในชุมชนครับ
อืมดีมากๆเลยนะคะแบบนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ช่วยโครงการเคหะชุมชนนวมินทร์ภาพรวมถูกใจไหมคะ
หลังจากที่ได้ฟังการนำเสนอของทีมงานนะคะแล้วก็ได้ลงพื้นที่ในการดู
ค่ะ
ภาพรวมของชุมชนต่างๆค่ะก็เห็นว่าที่เนี่ยค่ะมีระบบสาธารณูปโภคที่ดีนะคะสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะมีสีเขียว
อืม
สร้างบรรยากาศในการที่เป็นชุมชนที่น่าอยู่น่าอาศัยอะค่ะแล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ
ตามหลักเกณฑ์นะคะก็ค่อนข้างที่จะได้คะแนนอยู่ในระดับสูง
ว้าว
นะคะเพราะว่าในเรื่องของด้านกายภาพด้านสิ่งแวดล้อมด้านผู้อยู่อาศัยในชุมชนมีความพึงพอใจนะคะในเรื่องของความร่วมมือกิจกรรมที่มีภาคีเครือข่ายเข้ามาให้ความร่วมมือด้วยนะคะสำนักงานเขตบึงกุ่มแล้วก็เรื่องของอสสที่เข้ามาให้บริการฉีดวัคซีนการตรวจสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 อืม
มันก็เป็นความร่วมมือนะคะของ ภาค รัฐกับ ของการเคหะแห่งชาตินะคะมันก็เป็นภาพที่ดีนะคะแต่อาจจะเป็นในเรื่องของความร่วมมือของผู้อยู่อาศัยในชุมชนซึ่งก็เป็นลักษณะของอาคารเช่าทั่วไปค่ะแล้วก็เป็นขนาดใหญ่ด้วยซึ่งอาจจะความร่วมมือของผู้อยู่อาศัยเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมี
อืม ค่ะ อาจจะยังยากสักนิดหนึ่งค่ะ
ชัดเจนเท่าไหร่ใช่ค่ะแต่เริ่มต้นจากจุดที่เรื่องของบ้านหนังสืออันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เด็กๆแล้วก็ผู้อยู่อาศัยบางกลุ่มได้เข้ามาทำกิจการร่วมกันซึ่งก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำไปสู่ภาพของความร่วมมือในภาพใหญ่ต่อไปค่ะ
อืมดีมากๆเลยค่ะโอเคค่ะตอนนี้นะคะท่านคณะกรรมการก็กำลังให้คะแนนนะคะแต่ว่าจะได้คะแนนเท่าไรเนี่ยขออุบเอาไว้ก่อนเพราะว่าคะแนนยังไม่เป็นเอกฉันท์ค่ะแต่ที่แน่ๆนะคะพอเข้ามาดูในโครงการนี้แล้วเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของความสามัคคีของคนในชุมชนอย่างมากเลยนะคะซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับทุกๆชุมชนของการเคหะแห่งชาตินะคะและสำหรับตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าขอบคุณการเคหะแห่งชาติจริงๆสำหรับโครงการดีๆแบบนี้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ช่วยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
มีความรู้สึกสะดวกสบายไปหาหมออะไรเนี่ย ปลอดภัยมีความสุขเพราะเพื่อนบ้านดีทุกห้องมีอะไรก็ช่วยเหลือกันได้
หลังจากชมรายการของเราจบแล้วเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวของการเคหะแห่งชาติในทุกๆ โครงการเลยนะคะ กับรายการ Live a Life ใช้ชีวิตที่เป็นสุขกับการเคหะแห่งชาติค่ะ เพราะว่าในทุกๆ EP นะคะ เราจะมีข่าวสารดีๆ มาบอกกันนะคะ และก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องทาง YouTube ของเราด้วยกับการเคหะแห่งชาติ Channel แล้วก็ในทุกๆ ช่องทางโซเชียลของเราด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้ากับ Live a Life ใช้ชีวิตที่เป็นสุขกับการเคหะแห่งชาติ สวัสดีค่ะ